ทุกคน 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 ໄດ້ຍິນບໍ່? ล่าค่าหัวເດີ້ ອາດມີສຽງລົບກວນເດີ້ ກວນເດ້ ຂໍອະໄພເດ້ ອາດມີສຽງລົບກວນ. ພໍຕອນນີ້ ປົກກະຕິມັນຕ້ອງເຫຼືອ ฉันเหลือต้มอึ่งให้เธอ ฉันไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ ไอ้เหี้ย แตกหนึ่ง นี่ได้ขนม ได้อัน บ่แม่น ไอ้เหี้ย ได้ค่าหัว ฉันไม่เหลือต้ม ອັນໃດວະ? ອັນໃດວະ? ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ. ຫຼິ້ນໄປນຳ ຫຼິ້ນໄປນຳ ຫົວໄປນຳເດີ້ທຸກຄົນ.
ไปเลยเธอไม่ต้องกลับมา ฉันไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ เป็นต้มอึ่งของฉันเสมอ นี่มันอึ่งไข่ใส่พิเศษ อึ่งตัวนี้มันโคตรบักเอก รู้ไหม
โคตรบักเอก
ไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ ฉันไม่เหลือต้มอึ่งไว้เลย เผื่อวันไหนเธอหิวอึ่งอ่าง ไปเลยเธอไม่ต้องกลับมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ฉันไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ เป็นต้มอึ่งของฉันเสมอ นี่มันอึ่งไข่ใส่พิเศษ อึ่งตัวนี้มันโคตรบักเอก รู้ไหม
เพ้อเจ้อ
20 ล้านคนเอาตังค์
โอ้ยเหี้ย แม่งยิงบ่ได้ ยิงบ่ได้ก็บ่ต้องยิง ไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ เหี้ย แตกบ่ แม่ค่าหัวมาโคตรหลาย ส่ำนี้หลาย ส่ำนี้หลายสำหรับกู ໜ້ອຍສຳລັບຄົນອື່ນ. ເອົາ ເหี้ຍ ຫາຍໄປໃສວະ? ໂອ້ ไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ ฉันไม่เหลือต้มอึ่งให้เธอ เหี้ย เหี้ยเหี้ย เน็ต เหี้ยเหี้ย เกือบตายแล้วมัน เหี้ย เหี้ย เย้ ไอ้เหี้ย ค่าหัว 3M แล้ว ไอ้นี่ 3M แล้ว ค่าหัว
มึงอัดคลิปอยู่
เออ จบคลิปแล้วเด้อทุกคน ค่าหัว 3M แล้ว จบคลิปแล้วเด้อ